สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ โซชาหวังโน้มน้าวคาวานี่ให้อยู่ผีต่อด้วยโทฟี่อีกต่างหาก โดยงานนี้ถ้าผมทางแมนยูของเราหวังโน้มน้าวใจเอดิสันคาวานี่ศูนย์หน้าตัวเก่าให้อยู่กับทีมต่ออีกหนึ่งฤดูกาลขณะที่ทางดาวยิงอุรุกวัยวัยนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจแน่ชัดในเรื่องของอนาคตของเขา โดยคาวานี่คนนี้เซ็นสัญญาระยะเวลาหนึ่งปีกับทางแมนยูในช่วงต้นฤดูกาลและด้วยผลงานที่น่าประทับใจโดยเฉพาะฟอร์มการทำประตูของเจ้าตัวทำให้ทางนารุโอมนั้นอยากจะใช้งานอดีตกองหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงคนนี้ออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเอง โดยทางเดลิเมลสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าโซชาทราบดีมาว่าคาวานี่คนนี้ต้องการจะย้ายกลับไปเล่นในอเมริกาใต้ก่อนจะแขวนสตั๊ดเพราะประสบปัญหาการใช้ชีวิตนอกสนามในอังกฤษในช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดังนั้นกุนซือชาวนอร์เวย์จึงหวังโน้มน้าวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปีโดยมีแชมป์ติดมือในซีซั่นนี้นั่นคือโทรฟี่ของยูโรปาลีก โซชาได้กล่าวมาว่าอิสันคาวานี่คนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเขาเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ได้บอกผมว่าเขาต้องการจะย้ายทีมแต่ผมรู้ดีเขาอาจจะอยากจะกลับอเมริกาใต้ก็เป็นได้ถ้านั่นคือการต้องตัดสินใจของเขาผมก็จะยอมรับ เขารู้ความคิดของผมเขารู้ว่าผมอยากจะเห็นเขาเนี่ยลงเล่นต่อหน้าแฟนๆหลายคนของแมนยูในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมันจะเป็นปีที่เรานั้นสามารถต้อนรับแฟนกลับมาสิ่งสำคัญก็คือเขาต้องตัดสินใจโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดเขาต้องการจบฤดูกาลด้วยความสำเร็จและนั่นอาจจะส่งผลต่อเขาเพราะเขารู้ว่าผมนั้นอยากร่วมงานด้วยและเพื่อนร่วมทีมก็อยากจะเล่นด้วยกับเขาเช่นเดียวกันนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอนาคตของคาวานี่คนนี้ก็ยังไม่แน่นอนอยู่จุดณปัจจุบันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ผีปืนจับตาเปลอาศูนย์หน้าทางเลือกที่มีแววจะย้ายทีม โดยสองทีมดังของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนยูกับทางอาร์เซนอลจับตามองผลงานของอารัสเน่เปลอากองหน้าชาวฝรั่งเศสของทางบรูเซียมึนเส้นกันบัตร โดยทางเดลิเมลสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าแมนยูของเรากับทางอาร์เซนอลกำลังเสาะหาศูนย์หน้าคนใหม่เป็นทางเลือกเลยนะฮะสำหรับการสู้ศึกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยมีเป้าหมายเดียวกับทางที่เปลอากองหน้าชาวฝรั่งเศสหมายยิงไปเพียงแค่สิบเอ็ดประตูในฤดูกาลนี้ก็ตามที โดยแมนยูของเราทำท่ามาว่าจะไม่สู้ค่าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์และก็อิสันคาวานี่อาจจะไม่ต่อสัญญาใหม่เพราะต้องการย้ายกลับมาอเมริกาใต้ขณะที่ทางอาร์เซนอลเคยให้ความสนใจเปลอาคนนี้มาแล้วตอนย้ายมาจากนิชนะฮะไปบรูเซียมึนเส้นกันบัตรเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเอง สำหรับทางเปลอาที่ยิงไปแล้วถึง สามสิบหก ประตูจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ เกม รวมทุกรายการให้กับทางโบรุสเซียมุนเซ่นกันบัตอาจจะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เพราะเหลือสัญญากับทีมแค่ปีสุดท้าย โดยคาดการณ์กันว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านปอนด์ ต่ำกว่าตอนย้ายมาเมื่อ สาม ปีก่อนในราคาถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว อ่านะผมเป็นว่างานนี้ซัมเมอร์นี้ใครดีใครได้ก็แล้วกันครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โอเว่นทายผลบวกใส่สกอร์เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ลีดปะทะกับทางแมนยูในช่วงของค่ำคืนวันนี้ โดยงานที่ผมไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าหมายเลขเจ็ดของทางแมนยูออกโรงทำนายผลการแข่งขันให้กับทีมเก่าในศึกกุหลาบที่จะต้องบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดคืนวันนี้นะฮะใส่สกอร์ไว้ตามกันแบบได้ลุ้นเยี่ยวเหนียวกันเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าสงครามกุหลาบสุดสัปดาห์นี้เป็นบิ๊กแมตช์ที่สาวกยูงทองรอคอยกันมาตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะฮะเพราะพวกเขาเนี่ยจะได้ต้อนรับอลิสำคัญในรังเหย้าของตนเองแถมฟอร์มล่าสุดยังแจ่มเวอร์กันอีกด้วย โดยสองนัดล่าสุดของทางลีดนั้นถือว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece เพราะสามารถบุกไปชนะแมนซิตี้ได้ถึงถิ่นสนาม เอทีอาร์ สเตเดียม แถมยังกลับมายันเสมอกับทางลิเวอร์พูลได้ด้วยประตูท้ายเกมนะฮะ ฉะนั้นเรื่องความฮึกเหิมเนี่ยไม่เป็นรองใครในชั่วโมงนี้อย่างแน่นอน และการเจอกับทางแมนยูที่ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใคร ผลการแข่งขันสามารถออกมาได้แบบครบทุกหน้าเลย พวกเขาจึงน่าจะคาดหวังถึงชัยชนะ หรือไม่ก็อย่างน้อยคือเสมอเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามแมนยูเป็นทีมที่มีเกมรุกสวนกลับดีที่สุดในลีกสำหรับฤดูกาลนี้ ฉะนั้นการเจอกับทางลีดเนี่ยที่เน้นบุกแหลกแลกหมัดกัน จึงน่าจะเป็นอะไรที่เข้าทางที่สุดแล้ว และหากไม่มีอะไรผิดพลาดคงจะกลับออกไปพร้อมสามแต้มในมือได้แน่นอนในค่ำคืนวันนี้ โดยโอเว่นทำนายผลไว้นะผมว่าลีดนั้นจะพ่ายแพ้แมนยูไป หนึ่งต่อสอง ในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอนนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ช่วงดึกของวันนี้อย่าลืมติดตามรับชมพวกเขากันให้ได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ห้า เหตุผลที่ทางคริสเตียโน โรนัลโดจะกลับมาเล่นกับทางแมนยูอีกครั้งในชั่วโมงนี้ โดยมาเริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ความล้มเหลวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทางจูเวนตุส ในข่าวที่ทางคริสเตียโน โรนัลโดตัดสินใจจดปากกาเซ็นสัญญากับทางจูเวนตุสเมื่อปี สองพันสิบแปด นั้น เป้าหมายของเขาและก็สโมสรต่างพุ่งตรงไปที่การเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสถานเดียวเท่านั้น ทีมม้าลายที่เพิ่งจะพ่ายกับทางเรอัลมาดริดซึ่งตอนนั้นยังมีโรนัลโดอยู่ในทีมในรอบชิงชนะเลิศในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างเจ็บปวด พวกเขาก็เป็นทีมใหญ่ของอิตาลี แต่ว่าเคยสัมผัสแชมป์ถ้วยใหญ่ของยุโรปเพียงแค่สองครั้ง คือในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และก็ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซึ่งถือเป็นปมด้อยที่สโมสรต้องการลบมันให้ทิ้งให้จงได้ ซึ่งกองหน้าชาวโปรตุเกสจึงเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ที่จะพาพวกเขาก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แชมป์สมัยที่สาม ในขณะที่เจ้าตัวก็อยากจะเป็นแชมป์สมัยที่หกกับสโมสรที่สามเช่นเดียวกัน หากแต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรในช่วง สอง ซีซั่นที่ผ่านมา เมื่อทางจูเวนตุสมีทางโรนัลโดกลายเป็นว่าพวกเขานั้นกลับทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทั้ง สอง ปี ซึ่งทำให้มีข่าวออกมาว่าดาวยิงวัย สิบหก ปีรายนี้เริ่มเหนื่อยล้ากับความล้มเหลวที่ตูริน และกำลังมองหาความท้าทายครั้งใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าจะยังเหลือสัญญากับทีมอีกหนึ่งปีก็ตามที ต่อมาข้อที่สอง ค่าเหนื่อยที่แมนยูจะจ่ายได้ แม้ว่าตอนนี้ทางคริสเตียโน โรนัลโดจะรับค่าเหนื่อยกับทางจูเวนตุสในระดับมหาเศรษฐีอยู่ถึง ห้าแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณราว ยี่สิบสอง ล้านบาท แต่ก็ใช่ว่าราคานี้จะไม่สามารถลดลงไปได้ เพราะด้วยอายุอานามที่ย่างเข้า สามสิบหก ปี การย้ายทีมครั้งต่อไปคงต้องมีการเจรจากันใหม่ ซึ่งเขาก็เข้าใจจุดนี้เป็นอย่างดี โดยก่อนหน้านี้มีรายงานจากทางอิตาลีมาว่าเรอัลมาดริดออกมาปฏิเสธที่จะดึงนักเตะเก่าของตัวเองนี้กลับไปร่วมทีม โดยทางฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรออกมาบอกว่าเขาคนนี้ยังรักโรนัลโด แต่ก็ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ เพราะเจ้าตัวนั้นยังเป็นนักเตะของทางจูเวนตุส อย่างไรก็ตามสื่อตีความนะฮะการให้สัมภาษณ์นี้มาว่าเป็นเพราะเรื่องค่าเหนื่อยมากกว่าที่ทำให้ทางเปเรสนั้นไม่อยากดึงดาวเตะชาวโปรตุเกสคนนี้กลับสเปน เพราะเป็นที่รู้กันดีมาว่าตอนนี้มาดริดนั้นก็มีปัญหาเรื่องการเงินพอสมควรจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบันนี้ ต่อมาข้อที่สาม ปีศาจแดงกำลังต้องการกองหน้าตัวใหม่พอดิบพอดี โดยงานนี้แม้ว่าตอนนี้ทางแมนยูของเรานั้นจะมีสามประสานแดนหน้าอย่างทางมาคัส แรชฟอร์ด เมสันกรีนวูด และก็อองโตนี่มาซิยาน รวมทั้งเอสันคาวานี่ ดาวเตะมากประสบการณ์ ช่วยกันล่าตาข่าย แต่ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างอยู่เช่นเดียวกัน โดยสามรายแรกยังอายุน้อย ฟอร์มไม่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะมาร์ซิยานที่ปีนี้ฟอร์มตกจนต้องกลายเป็นตัวสำรอง แต่พวกเขาก็โชคดีที่มีพี่ใหญ่อย่างทางอิสันคาวานี่ที่กำลังท็อปฟอร์มและคอยถ่ายทอดประสบการณ์ให้ทั้งในสนามและก็ห้องแต่งตัว อย่างไรก็ตามกองหน้าชาวอุรุกวัยก็มีที่ท่ามาว่านะฮะจะอยู่กับทีมแค่ปีเดียว หลังจากที่ทางบิดาของเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าลูกชายของเขาเนี่ยอยากจะกลับไปค้าแข้งที่อเมริกาใต้กับทางโบคาจูเนียร์เพื่อไปอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวที่นั่นนั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่ เป็นคำขอโทษจากกรณีซุปเปอร์ลีก โดยตระกูลเกลเซอร์ตกเป็นผู้ต้องหาของแฟนบอลปีศาจแดงอีกครั้ง จากกรณีที่กำลังจะพาทีมเข้าไปเล่นในรายการใหญ่ยูโรเปียนซุปเปอร์ลีก แม้ว่าจะถอนตัวถอยทัพในภายหลัง แต่สาวกก็ยังรู้สึกหัวร้อนอยู่ดี โดยป้ายขับไล่เจ้าของชาวอเมริกันผุดขึ้นเต็มหน้าสนาม รวมไปถึงในโลกออนไลน์ ถึงขนาดที่ใครหลายคนนั้นก็ออกมาบอกให้พวกเขาขายสโมสรให้กับท่านซีก หรือเศรษฐีน้ำมันจากตะวันออกกลางไปซะ ถ้าไม่จริงใจกับการบริหารงาน ดังนั้นหากทีมงานของตระกูลเกลเซอร์กำลังมองหาทางออกในเรื่องนี้ พวกเขาจะต้องเสนอโปรเจกต์ดึงคริสเตียโน โรนัลโดกลับสโมสรมาเพื่อพิจารณาโดยด่วน เพื่อเป็นการเรียกเรตติ้งกลับมากันอีกครั้ง และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะผมเติมเต็มความฝันสุดท้ายก่อนจะแขวนสตั๊ด ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคริสเตียโน่นั้นมองแมนยูเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเขาและครอบครัวที่สองของเขาแม้ว่าเจ้าตัวจะย้ายออกจากทีมมากว่าสิบปีแล้วก็ตามทีโดยทางโรนัลโดนั้นไม่เคยลืมแฟนบอลปีศาจแดงและโอลด์แทฟฟอร์ดได้เลยซึ่งเขาเปิดเผยเมื่อปี สองพันสิบสี่ มาว่ายังคงติดต่อกับผู้เล่นบางคนในทีมและเขายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะบางคนรวมทั้งทีมงานสตาฟอีกด้วยนะ โดยกองหน้าวัยสามสิบหกปีรายนี้บอกว่าแมนยูนั้นเหมือนครอบครัวที่สองของเขาเขาไม่มีวันลืมผู้คนที่นั่นแน่นอนว่าเขาแฮปปี้กับการอยู่ที่ทางเรอัลมาดริดแต่สิ่งที่ทางแมนยูปฏิบัติต่อเขานั้นมันทำให้เขาไม่มีวันลืมได้เหมือนกัน ต่อมาปี สองพันสิบเจ็ด โรนัลโดนั้นกล่าวถึงแฟนบอลเรดเดวิลในเชิงบวกหลังจากที่เขาโดนแฟนมาดริดนั้นโห่ในการลงเล่นในซานติอาโกเบร์นาเบล ซึ่งดาวเตะวัยสามสิบหกปีรายนี้กล่าวมาว่าตอนเขาอยู่กับทางแมนยูแม้ว่าจะเล่นห่วยขนาดไหนก็ไม่มีแฟนบอลคนใดโห่ใส่เขาต่างจากที่สเปนที่แม้จะเล่นในบ้านของตนเองเขาก็ยังโดนโห่และก็แสดงความไม่พอใจอยู่หลายต่อหลายครั้ง นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงห้าข้อนะฮะที่มีโอกาสที่ทำให้ทางโรนัลโดนี้เลือกที่จะซบแมนยูในบั้นปลายชีวิตของเขานั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ